วันที่สองนะคะ ก็ยังมีรอยอยู่ ก็จะมาทายาตัวนี้เหมือนเดิมนะ อีกสักพักนุ่นก็จะโทรไปหาคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะนัดตรวจสุขภาพของลูกสาวคนโตนะคะ ว่า พัฒนาการของเด็กเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ก็คือเขาจะมีตรวจช่วงก่อนอายุสองขวบนะคะ ก็เดี๋ยว ต้องทำนัดล่วงหน้าประมาณสี่เดือน เดี๋ยววันนี้นุ่นจะลองโทรไป Wer ist das? Was machst du hier? Das ist ja Papa Platz, oder? วันนี้ก็จะมาทำกุ้งกระเทียมนะคะสำหรับมื้อเที่ยง กุ้งก็จัดการทำความสะอาดเรียบร้อย อันนี้หมูนะคะ ก็หมักเอาไว้เดี๋ยวจะมาทอดนะคะ วันนี้ว่าจะทำทานกับข้าวผัดนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองก็เดี๋ยวจะใส่กุ้งลงไปนะคะ ก็จะมาปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมันหอย แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจัดใส่จานอุ้ยมาทอดหมูต่อนะคะ เอาหมูลงไปผัดกับกระทะเมื่อกี้นะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมของกระเทียมอยู่ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เดี๋ยวจะมาทำข้าวผัดต่อจ้า ก็ตอกไข่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ คนให้ไข่แตก หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ แล้วก็ ขยี้ให้ข้าวมันไม่จับเป็นก้อนนะคะ คลุกกับไข่ แล้วนุ่นก็จะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ ทำด้วยซีอิ๊วนะคะ แล้วก็จะใส่รสดีนิดนึงนะคะ นุ่นเป็นคนติดหวานนิดนึงนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลไป นิดนึง จากที่ปรุงรสเสร็จนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นุ่นเป็นคนที่ชอบให้มันเป็นสีแบบดำๆนิดนึงนะ ก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ซีอิ๊วเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ซีอิ๊วดำหวานอะไรสักอย่างนี่แหละ มีสีสันนิดนึง เป็นคนชอบแบบสีออกไม่ไหม้นิดนึงนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดไข่สไตล์คนทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะ หมูที่ทอดนะคะ ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน โอ้โห ไปรษณีย์มาส่งของเยอะมาก คุณสามีสั่งอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เมนูอาหารวันนี้ไม่มีผักเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปหั่นผักมาเพิ่มนะคะ Guten Appetit นะ Magst du probieren?
Ja.
This is so sour.
Coba.
This is sour. คุณผู้ชายก็แพ็คของแล้วนะคะ ให้ทานข้าวก็ไม่กินก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ Good. Essen มัมมัม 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 อันนี้กุ้งนะคะ ที่ทำไว้ มุกจุมัมมัม อย่ามามากิบเดียว อืม อืม อาม อาม อืม lecker lecker <laughs> อ่ะนกไหมมัม Super โอ้โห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  Komm mal her, schau mal, Blumen มาดูดอกไม้แล้ว ว้าว ดอกไม้สวยเยอะเลย ว้าว นี่นี่ชัดที เมียไม่เอาลูก ไม่เอาเท้าขึ้นไปเหยียบบนดอกไม้ ชัด อย่ากินเอาบลูเม แต่ไม่เอารองเท้าไปเหยียบนะคะ ดอกไม้สวย
Magst du rutschen?
Ja. <laughs>
Aus. Schau, schau.
Yes, sir. Dankeschön, gut.
Danke. Mach gleich nicht rutschen. Und? Hinsetzen.
Eins, zwei, drei, Luschen. <laughs>
Wow.
Und was sagst du, Opa?
Was sagt man da?
Musst du Dankeschön sagen. Was ist das? Auto? Einmal, ja. อะไรคะ ตอนนี้ก็มาทานมื้อเย็นกันนะคะ อ้าม อ้าม ซุปเปอร์ อันนี้นะคะก็เป็นเส้นนะคะกับซอสอารมณ์เหมือนซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีแครอทข้างใน แล้วก็จะเป็นเนื้อ ข้างในนะคะ แต่ว่าเนื้อเนี่ย nun ทำให้มันละเอียดนะคะ เพราะว่าลูกสาวไม่ค่อยทานเนื้อเท่าไหร่ ก็เลยต้องทำให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วเขาก็จะได้ทานเหมือนไม่ให้รู้สึกว่า มันมีเนื้ออยู่ข้างในอะไรอย่างนี้อร่อยไหมคะ เป้าฟน good อ้าม อร่อยมากๆค่ะ จะหมดแล้วนะคะ ยะยะยะ อ้ำ นี่มา คำสุดท้ายไหม คำสุดท้ายไหมคะ